ขอมคนละเผ่าพันธุ์กับเขมร พอดีเราได้ไปเจอบทความของอาจารย์ทวิตจิตสมบูรณ์ครับที่ได้เขียนไว้ในบัญชีโซเชียลนะครับซึ่งท่านก็ได้ให้รายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับขอมและก็เขมรไว้แบบนี้ครับว่า สักหลายปีก่อนผมได้เปิดประเด็นว่าคนสยามเป็นผู้สร้างนครวัดมีทั้งเสียงปรบมือและเสียงโห่พอกันวันนี้ผมขอสรุปตอกย้ำแสดงหลักฐานเหตุผลหลักๆห้วนสั้นอีกครั้งตัดเรื่องหยุมหยิมออกไปดังนี้ นักวิชาการไทยส่วนใหญ่ได้แต่เชื่อตามฝรั่งไปแบบเชื่องๆว่าเขมรเป็นผู้สร้างนครวัดแต่ความจริงแล้วขอมต่างหากเป็นคนสร้างและขอมก็คือสยามนี่แหละส่วนเขมรนั้นสมัยโน้นเป็นทาสขอม หลักฐานสำคัญที่สุดคือบันทึก40หน้าของโจต้ากวนหรือทูตการค้าชาวจีนที่ทำให้คำนวณได้ว่าสมัยก่อนเมืองพระนครมีชนชั้นปกครอง 300,000 และทาสกับคนพื้นเมืองอีก 700,000 โดยคนพื้นเมืองนั้นใช้เข็มก็ไม่เป็นทอผ้าก็ไม่เป็นส่วนคนสยามนั้นใช้เข็มเป็นทอผ้าก็เป็นเลี้ยงหม่อนไหมก็เป็น โดยชนชั้นปกครองนั้นก็คือขอมซึ่งก็คือคนสยามนั่นเอง ส่วนคนพื้นเมืองนั้นขนาดชุนผ้ายังไม่เป็นแล้วจะไปสร้างนครวัดนครธมใหญ่โตได้อย่างไรเอาความรู้เทคโนโลยีไปจากไหน อยู่มาวันหนึ่งพวกทาสสบโอกาสก็ทำการยึดอำนาจล้มล้างราชบัลลังก์นำโดยตระซอกประแอมหรือนายแตงหวานที่ต่อมาสถาปนาตนเป็นกษัตริย์ชื่อว่าพระเจ้าแตงหวาน ทั้งที่ก่อนหน้านี้เป็นเพียงหัวหน้าคนงานรักษาสวนแตงให้พระมหากษัตริย์ ที่สำคัญที่สุดคือคำต่อท้ายกษัตริย์คำว่าวรมันทุกพระองค์ที่ผ่านมา600ปีก็หายไปในปีนั้นนั่นเอง จากนั้นก็ไม่มีคำว่าวรมันต่อท้ายอีกเลยแสดงชัดว่าเขมรเป็นคนละเผ่าพันธุ์กับขอม พงศาวดารฉบับแรกของเขมรที่ประพันธ์โดยนักองค์เองคือคนที่มาพึ่งบารมีรัชกาลที่1ของไทย ก็ระบุตรงกันว่าตระซอกประแอมคือต้นกำเนิดของคนเขมรแต่ภายหลังฝรั่งเศสมายุให้ปรับเปลี่ยนว่าต้นตระกูลคือวรมันทั้งที่เขมรฆ่าวรมันตายเรียบ แล้วเปลี่ยนชื่อเมืองว่าสยามราบหรือเสียมเรียบในวันนี้ เสียมไม่ได้เรียบหมดหรอกจาก 300,000 อาจถูกกวาดล้างสัก 50,000 ที่เหลือรอดตายก็หนีมาก่อตั้งกรุงศรีอยุธยานำทัพโดยพระเจ้าอู่ทองนั่นแหละ ยังถกเถียงกันอยู่มากว่าพระเจ้าอู่ทองคือใครมาจากไหนที่สอนกันมานานว่ามาจากเมืองอู่ทองสุพรรณบุรีนั้นบัดนี้สรุปได้ชัดแล้วว่าผิดเพราะเมืองอู่ทองเป็นเมืองร้างมาก่อนหน้านี้แล้ว300ปีอีกทั้งเป็นเมืองเล็กมีคนประมาณ 50,000 คนเท่านั้นแต่อยุธยาเริ่มต้นก็มีพลเมือง 300,000 แล้วถามว่าเอาคน 300,000 มาจากไหนในละแวกนั้น พระเจ้าอู่ทองทรงสร้างเมืองอยู่14ปีพอสร้างเสร็จแทนที่จะเฉลิมฉลองพักผ่อนไพร่พลกลับยกทัพไปตีเมืองพระนครทันทีก็คือที่เมืองเสียมเรียบซึ่งผิดวิสัยมากเพราะเป็นเมืองเล็กๆสร้างใหม่ฉะไหนเลยจะกล้าไปตีเมืองใหญ่เก่าแก่ที่มีกองทัพเกรียงไกรเช่นพระนคร ซึ่งประเพณีการสงครามเดิมมานั้น มีแต่เมืองเก่าใหญ่จะยกทัพมาถล่มเมืองสร้างใหม่ เพื่อไม่ให้เป็นศูนย์อำนาจมาแข่งบารมี ที่พระเจ้าอู่ทองยกทัพไปตีเขมรนั้น เป็นเพราะทรงแค้นใจหนักที่อัดอั้นมานาน 14 ปีไงเล่า ทรงต้องรีบ เพราะท่านเองก็ทรงชราภาพมากแล้ว เกรงว่าจะล้างแค้นเขมรไม่ทัน เพราะพวกเขมรฆ่าวรมันตายเรียบนั่นไง พอรบชนะเขมรเบ็ดเสร็จก็ทรงสร้างเมืองอู่ทองมีชัย หรือเมืองอุดงเมียนเชย หรืออุดงมีชัยในวันนี้ เข้าใจว่าทรงตั้งชื่อนี้เพื่อข่มนามเสียมเรียบนั่นเอง เมืองนี้จำลองแบบไปจากอยุธยา และกลายเป็นเมืองหลวงเขมรมานานถึง 200 กว่าปี จนขณะนี้กลายเป็นเมืองมรดกโลกไปแล้ว พระเจ้าอู่ทองเป็นขอม ดังนั้นเมื่อมาอยุธยาก็ทรงพูดภาษาขอม จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมคำราชาศัพท์ของเราทุกวันนี้ จึงเต็มไปด้วยภาษาขอมและสันสกฤต เป็นเพราะสืบทอดมาจากภาษาพระเจ้าอู่ทอง ส่วนเขมรเป็นทาสขอมมานาน ก็ย่อมรับเอาภาษาขอมไปพูดด้วยเป็นธรรมดา อย่าลืมว่าภาษาขอมเองก็ยืมเอาคำไตไปใช้มากพอกัน เทคโนโลยีการตัดหิน ลากหิน สลักหินนั้น ชาวขอมพิมาย ลพบุรี ได้ฝึกปรือมานานก่อนก่อสร้างนครวัด นครธม เช่น ปราสาทหินพิมาย ก็สร้างมาก่อนนครวัด โดยตัดหินมาจากอำเภอสีคิ้ว แล้วลากไปอีก 100 กิโลเมตร เพื่อไปสร้างที่พิมาย คนเขมรเย็บผ้ายังไม่เป็น แล้วจะตัดลากยกหินก้อนมหึมาเหล่านี้เป็นหรือ หลักฐานจากการสลักบนแผ่นหินระบุว่า กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เช่น สุริยวรมันที่2เป็นคนลพบุรี ชัยวรมันที่5เป็นคนพิมาย ส่วนผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือชัยวรมันที่7ไม่ทราบว่ามาจากไหน ผมตอบให้เลยว่ามาจากพิมาย ด้วยหลักฐานผูกมัดมาหลายเกินจะกล่าวในที่นี้ ที่สำคัญคือ ทรงเป็นพุทธสร้างนครธมและเปลี่ยนชาวพระนครจากฮินดูให้มาเป็นพุทธจนถึงทุกวันนี้ อันคำว่านครธมนั้น นักวิชาการฝรั่งแปลกันแบบเซ่อๆว่าเมืองใหญ่ เพราะเขาวิจัยกันทึมๆว่าธมนั้นเป็นภาษาเขมรแปลว่าใหญ่ ซึ่งนักวิชาการไทยก็เชื่อตามกันแบบงมงาย แต่ผมขอแย้งหัวชนฝาว่าธมนั้นคือคำว่าธรรมะในภาษาบาลี ซึ่งคือคำว่าธารมะ หรือธรรมในภาษาสันสกฤตนั่นเอง ดังนั้นนครธมคือนครธรรม มันเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าชัยวรมันที่7จะสร้างวัดพุทธขนาดยักษ์แล้วตั้งชื่อซื่อบื้อว่าเมืองใหญ่ มันต้องเมืองธรรมแน่นอน อีกทั้งพิมายลพบุรีนั้นก็เป็นพุทธที่ใช้บาลี ก็เลยต้องสร้างเป็นนครธรรมะ หรือนครธมที่เรียกกันทุกวันนี้